สวัสดี ฉันชื่อสมอน เป็นคนสมอง แต่ไม่มีสมองเพราะอ้วนเกิน วันนี้ฉันจะมาล่าในโรงพยาบาลศรีธัญญา โอ้ ฉันขอส่องเครื่องนั้นหน่อยสิ ว่ามีใครอยู่บ้าง ดูสิว่าฉันจะเจอใครเป็นคนแรก เอ๊ะ อืม ฉันจะส่อง ฉันจะส่อง โอ้ ตรงนั้นมีคน เจอแล้ว พวกแกโดนแน่ ฉันจะบันทึกจดเดทโน้ต นางมาดาม ฟิน แม้ดิส แม้อีเด็กผี แกไม่ต้องมาช่วยยีมาดามฟินหรอก ยายนั่นน่ะ ให้มันโดนไปสักหนึ่งป้าบสองป้าบ ตีฉันอีกสักทีทารก ฉันลงแบบนี้แหละ ปัง แม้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 เอามันหายไปไหนเอามันอยู่นั่น มันอยู่นั่น เฮ้ย เอ๊ะ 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 มันจะหิวกันเหรอ มันจะหิวกันเหรอฮะ ปัง ไม่ต้องมาหิวกันนะ อย่าให้ฉันเห็นนะ ปัง บึ้ง เฮ้ย อย่าให้ฉันต้องโมโหนะ ฉันเนี่ย จะแหม่มสองแหม่มเลย แหมมันน่อหน้าล่อตา ตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมที่สอง มันล่อหน้าล่อตา มันล่อหน้าล่อตา รักจะซักจะรักษากันนะสิ ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยแกหรอกนะ <laughs> ไปนั่ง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 สบายเฮเฮกันดีกว่า เฮ้ย ยายสมอนสี ฉันมีคำหนึ่งจะมอบให้แกนะ สอเสือใส่เกือก อ๋อ ฉันจะจับนางมาดามฟินนั่งก่อน ถึงฉันจะอ้วน ฉันก็มีความสามารถจุดเดทโน้ตได้ เอ๊ะ ยายสมอนสีกับไอเด็กผี แกนี่มันคือคู่กรรมของฉัน เป็นคู่กรรม กรรมลาบอร่อยเลยนะ โอ๊ย แบบนี้นะ มันรักษาเพื่อน มันรักษา มันรักษาเพื่อน ต้องตีใหญ่สมอนสีก่อน มันรักษาเพื่อนอีกแล้ว เออ โดนสักที จากนี้นั่งเก้าอี้ก่อน นี่แน่ สมอนสีฉันเห็นนะว่าเธอจะรักษาตัวเอง เอ๊ะ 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 ไม่ต้องรักษา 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 เอ๊ะ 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 ไอเด็กผีนี่ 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 ปัง ปั ม ไอ้นั่น อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ฉันเห็นแกนะ จดบันทึกเดธโน้ตยายมาดามฟิน ปัง ฉันเลิกบันทึกดีกว่า ฉันไม่บันทึก ยีนี่มันล่อหน้าล่อตาตั้งแต่เกมแรก จนตอนนี้แหละ พวกแกน่ะ มันจะไม่รอดแล้ว เพราะพวกแกมันล่อหน้าล่อตา แหม แกไม่ต้องมาลองดีกับฉันนะ แกจะอยากจุ๊บฉันไหม ฮะ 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 เราจะเดินมาทางนี้ทำไม เอ๊ะ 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 ฉันเห็นละ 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 ไอ้สาวน้อยนี่ ไอ้สาวน้อยนี่ ฉันไม่ล่ามันก่อน เอ้ย สมอนสี สมอนสี อย่า เรื่องชาวบ้านนะจ๊ะ อย่าเผือกเรื่องชาวบ้านนะจ๊ะ คุณสมอนสี เออ เออ ไอเด็กผีนี่มันก็ยุ่งไงนั่นแหละ แกนี่ได้เลือดเนื้อยีสมอนสี เป็นหลานยีสมอนสีสินะ เป็นน้องยีสมอนสี หรือเป็นลูกยีสมอนสีฮะ ได้ข่าวว่ามันมีลูกครั้งแรกก็ตอนนี้แหละ ตอนนั้น มันน่าจะมีลูกตอนที่ยายเววีโอลิต้า มัน มันออกโรง โอ๊ย ฉันเกือบนะ ฉันเกือบโดน ฉันเกือบโดนนะ เฮ้ย เอ้ย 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องทำเป็นพักแผงไหมทำเป็นพักแผงไหม อย่าให้ฉันต้องโมโหนะไอเด็กผี แกจะพับแผงไม้ทำไม สมอนสีนี่ก็ เอ้ย เร็ว โอ้ย สมอนสีกับไอเด็กผีเนี่ย ฉันไม่มีเวลาที่จะไปจู๊กับแกเลยนะ แกนี่มันล่อหน้าล่อตาตั้งแต่เกมแรก อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ โอ้ย สมอนสีแกฉันจะเอาแกคนแรก หรือจะเอาคนใหญ่สาวน้อย
มาเรามาเริ่มทำงาน
ฉันส่องกรรมทุกคนแล้วนะ
แผนนะ ฉันน่ะจะเอาส้อมตี ตีหัวมันสิ เราก็จะ โอ้ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอ๋อ พูดเยอะพูดเยอะไม่กลัวอะไรตกใจเหรอ เฮ้ยเตรียมพร้อมไหม ฮะ โม ได้ข่าวว่า เจ๊ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละแม่
เอาไงต่อเอาไง
งั้นเรารอดูตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ขนมด้วย หรือว่าไม่ดูหนังบูแล้ว
หนังบู๊อะไรเจ๊เจ๊ต้องมาช่วยผมจัดการสิ
พี่ไม่เอา เดี๋ยว
นั่งไปเลยอ๋อ ลืมพูด ลืมพูด เก็บสาม จีนั่นมันออกเออไม่ทันเก็บสี่ไม่ทัน bye bye ทุกคน กด กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เรามาแอบดู